คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน DevilNoob Shop นะครับผมเป็นร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter หรือ All Star Tower Defense ของเรานะฮะสำหรับใครที่ไปเรียนหรือว่าทำการบ้านนะครับผมและก็ไม่มีเวลาฟาร์ม Star Pass หรือว่าฟาร์มเพชรของเกม All Star นะฮะก็สามารถมาจ้างร้าน DevilNoob Shop ฟาร์มได้นะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีบริการขายตัวละครในเกม All Star ด้วยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับผมอ่าบอกว่ามาจากผมเนี่ยนะฮะเอาส่วนลดไปเลยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้าน DevilNoob Shop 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 แหมมี Echo ให้พร้อมด้วย เอาเลยครับทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะแล้วเราก็กลับมาใหม่อีกครั้งนะผมกับรายการ How to Trade ซีซั่นที่สอง part ที่สองนั่นเองครับทุกคนโอ้โห แล้วก็ How to Trade part นี้เนี่ยผมผมเนี่ยนะฮะใช้เวลาถ่ายทั้งหมดนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนที่แล้วนะฮะแล้วก็มาถึงวันที่ ห้า เดือนนี้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าอัดกันแบบยาวๆเลยครับผมหนึ่งสัปดาห์เลยนะฮะโอ้โหใครชอบเนี่ยผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะผมให้ถึง สองหมื่น sub เร็วๆนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป้าหมายเราเนี่ยนะครับผมทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน sub ไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
ความคุ้ม ความหล่อ และความเท่ ผู้ชายที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกออสตา นั่นก็คือราชาเทรดซีออนเอ็มสันสิ่งหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการเทรด
วิธีการเทรดแบบคุ้มๆน่ะเหรอไปดูคลิปฉันสิไปดูคลิปฉันเลยฉันเอาวิธีการเทรดไว้ที่นั่นหมดแล้ว อ่าโอเคนะครับผมเปิดมานะครับผมก็ได้เอาฮิโซกะนะครับผมบวกโกจิต้านะฮะมาแลกกับคูซันนะครับผมอ่า rate มาเท่ากันเลยนะครับผมฮิโซกะเนี่ยก็ประมาณเออสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมโกจิต้าก็สองร้อยรวมเป็นหกร้อยห้าสิบใช่ไหมครับผม rate คูซันเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าพอดิบพอดีนะจริงๆเนี่ยผมต้องบวกให้เขาสักนิดนึงนะครับผมแต่เขาบอกว่าเขาจะได้ฮิโซกะนะครับผมผมก็อืมโอเคแลกก็ได้ <laughs> แล้วต่อมานะครับผมผมก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟเทรดเนี่ยแล้วก็เอาโกจิต้าแครอทแล้วก็ห้ามาดาระนะครับผมแล้วก็มีเอ่อสองกินทามะนะครับผมบวกเซรามูนนะฮะไปแลกกับโพไซดอนนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมโพไซดอนมันยังไม่ตกไงเออผมก็คิดว่าเออบวกเท่านี้ก็พอแล้วนะครับผมเขาก็เอานะแล้วก็ต่อมานะครับผมผมก็มาได้แลกกับคนใน Discord ของผมเองนะฮะอ่าเขาเนี่ยอยากได้ลูฟี่ซอมบี้นะครับผมกับแครอทนะฮะแลกกับเกรบวกตัวเกลือๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าผมก็ตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่เอานะแต่ว่าเขาบวกเกรมาแต่ก็บวกมาไม่ค่อยน่าเกลียดนะครับผมก็เอามานะฮะเออแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ได้ไปแลกกับคนใน Discord ของ All Star นะครับผมเขาบอกว่าเออเขาเนี่ยนะครับผมอยากได้เออสองแครอทนะฮะบวกโกจิต้าแลกกับโพไซดอนของเขาได้ไหมนะฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ยโอเคโพมันเริ่มตกแล้วนะแต่ว่าผมดู rate อยู่นะผมดู rate อยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ที่แปดร้อยอยู่อะทุกคนเออนะครับผมก็เลยแบบอืมจะเอาดีไหมนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาแลกกับการกดติดตามให้นะฮะโอ้โหแล้วผมแพ้ทางเลยจังหวะนี้ก็ต้องเอามานะ แม่ไปแนวแพ้ทางซะแล้ว ต่อมานะครับผมผมก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟปกตินะฮะแล้วก็เจอพ่อหนุ่มสายเปรย์นะครับผมเขาบอกว่าเขามีตัวเกลือๆเยอะนะเออผมก็อ่ะอ่ะรับมาก็ได้นะตัวเกลือๆโอ้โหแต่ขอให้ครบแปดตัวก็พอนะจะได้พอทำแคปซูลพอดี <laughs> นะฮะโอ้ก็ถือว่าเขาให้มาเยอะมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาโพไซดอนนะครับผมมาแลกกับคาบูโตะบวกเกรบวกมาดาระบวกกินทามะแล้วก็บวกตัวเกลือๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยเออ มีโพเริ่มเยอะนะครับผมก็เริ่มปล่อยไปบ้างแล้วนะครับผมอ่าแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาเกรนะครับผมบวกแครอทนะฮะไปแลกกับโพไซดอนมานะครับผมทุกคนไม่ต้องสงสัยนะผมว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยผมบวกโพไซดอนให้เยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโพไซดอนมันยังไม่ตกไงเอออันนี้ก็คือคลิปเก่านะครับผมประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะเออนะครับผมแต่ว่าวันที่ลงคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่สี่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมผมก็ได้เอาสองเกรนะครับผมบวกคุมะนะฮะแล้วก็บวกแชงคูดนะครับผมไปแลกกับชิโนบุเวลตันนะฮะเออเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากได้สองเกรบวกนะครับผมอ่ะผมก็บวกเป็นคุมะกับแชงคูดไปนะครับผมต่อมานะฮะก็ผมก็ได้เอาชิโนบุเวลตันเนี่ยนะครับผมมา trade กับเอ่อสี่โกจิต้านะฮะเออรวมๆเนี่ยนะครับผมก็ประมาณแปดร้อยนะครับผมเพราะว่าโกจิต้าเนี่ยตัวละสองร้อยใช่ไหมแต่ว่าที่ผมอยากได้เนี่ยนะครับเพราะว่าเขาบวก rate มาเกินไงเออผมก็เลยเอามานะฮะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ได้เข้าไปเดินเล่นในเซิร์ฟปกตินะครับผมแล้วก็เอาคุมะนะฮะบวกโกจิต้านะครับผมมาแลกกับซาโบนะตอนแรกผมคิดว่ามันมันจะแลกได้เหรอวะเนี่ยสรุปเขาก็เอานะผมก็มึนเลยนะเออโอเคเอาก็ได้เออ <laughs> แล้วก็หลังจากที่ได้ซาโบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมผมก็อยากได้โกจิต้าคืนนะฮะผมก็เลย <laughs> เอาตัวพวกนี้เนี่ยนะครับผมมาแลกกับเขานะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะแลกไม่ได้นะครับผมสรุปเอาแลกได้เฉยเลยโอเคแล้วก็เนื่องจากว่าเซตอาซึนะของผมเนี่ยนะครับผมมันเริ่มแบบว่าเก่าแล้วนะฮะแบบว่าลาขึ้นแล้วนะครับผมผมก็ได้เอาเซตอาซึนะเนี่ยนะครับผมมาแลกกับแครอทสองตัวนะฮะอ่าถามว่าตอนนี้แลกได้ไหมผมมองว่า <laughs> น่าจะได้เยอะกว่าแครอทสองตัวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แครอทตกยับมากนะฮะณปัจจุบันนะหลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟปกตินะฮะแล้วก็เอาสองโกจิต้านะครับผมบวกแครอทนะฮะแลกกับคุซันตันนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะแลกได้หรือวะเนี่ยนะครับผมเพราะว่าคุซันตันเลยนะแต่ก็สรุปก็แลกมาได้นะก็ได้อยู่แล้วก็ผ่านไปสักแป๊บนึงนะครับผมก็ได้เอาคุซันตันเมื่อกี้นะฮะมาแลกกับสองแครอทบวกเกรนะฮะเออก็เท่ากับว่าผมแลกมาเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่นะเหมือนเปลี่ยนสองโกจิต้าเป็นหนึ่งเกรแล้วก็แครอทอะนะฮะผมอ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนี้นะฮะอาจจะเป็นภาพจากไลฟ์สดนะครับผมที่ผมนั้นได้ไลฟ์ไว้นะฮะเออแล้วผมก็จะเอามาตัดลงนะครับผมสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะเออผมได้เอาซาโบนะครับผมบวกโพไซดอนบวกคาบูโตะนะฮะแล้วก็บวกตัวสะสมอีกนิดหน่อยนะครับผมไปแลกกับลิเบนะฮะณช่วงตอนที่ไลฟ์เนี่ยนะครับผมโพไซดอนก็น่าจะเออค่อนข้างที่จะตกลงมานิดนึงแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้เอาลิเบ้นะฮะแล้วก็สามแครอทแล้วก็หนึ่งเกรนะฮะสองโกจิต้าสองโพไซดอนนะครับผมมาแลกกับอควานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นณตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแต่ถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะครับผมดีนะที่แลกไป อ่ะโอเคผมแล้วหลังจากที่แลกอควาตัวเมื่อกี้ไปนะฮะก็เท่ากับว่าตัวผมเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมผมไม่มีตัวแลกต่อนะครับผมก็ได้ทำการเอาตัวพวกนี้นี่ครับผมมาแลกกับแบทแมนนะฮะอ่าที่ทุกคนเห็นสามหางตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คือมีน้องๆก็ให้ยืมมาใส่นะเออขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็ได้เอาสามแบทแมนนะฮะมาแลกกับโกจิต้าหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามีแบทแมนเยอะก็เหมือนจะเป็นโควิดอ่ะนะแล้วก็ต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาโกจิต้านะฮะบวกลูฟี่ซอมบี้บวกคิดบวกสองเซรามูนนะครับผมมาแลกกับโพไซดอนนะฮะโอ้โหเรียกว่าตอนนั้นน่ะโพไซดอนมันยังไม่ตกมากเลยครับผมแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะฮะโอ้โห ก็ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่านะครับผมต่อมานะก็ได้มีคนให้ไข่เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามใบนะครับผมหกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะฮะที่ภาพมันอาจจะไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าผมตัดเอามาจากไลฟ์สดนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเอาสามแบทแมนนะครับผมมาแลกกับโกจิต้านะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เอาโพไซดอนนะฮะแล้วก็ ห้า ดี โอ นะครับผมมาแลกกับแครอทสามตัวนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาโกจิต้านะฮะแล้วก็สามแครอทเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ไข่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาแลกกับคุซันตันแล้วก็คาบุโตะตันนะฮะโอ้โหแล้วหลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้เอานัตสึร่างทองนะฮะมาแลกกับเกรนะครับผมบวก ห้า ดี โอ นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเก็บตัวสะสมแล้วนะครับผมผมก็เลยรีบหาแลกนะฮะเพราะว่าเราจะแลกขึ้นไงเออตัวสะสมก็ไม่จำเป็นแล้วนะฮะ ต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาอาริมะนะฮะมาแลกกับเกรตันเนี่ยผมบวกสามแบทแมนนะฮะที่จริงเนี่ยผมตีสามแบทแมนนะฮะเป็นโกจิต้านะครับผมอ่าก็รวมๆเป็นห้าร้อยนะเพราะว่าเกรตันก็สามร้อยนะครับผมโกจิต้าก็สองร้อยประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาเกรตันนะฮะบวกแครอทนะครับผมแล้วก็บวกสองแบทแมนนะฮะมาแลกกับชิโนบุนะครับผมตอนแรกเลยผมคิดว่ามันน่าจะแลกไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเขากดเอาด้วยนะผมก็โอเคเลยกำลังอยากได้ชิโนบุพอดีเลยนะฮะล่าสุดก็แบบโหดมากๆเลยครับซันต้องบวกแล้วนะฮะผมนะตอนนี้นะโอเคผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็ได้มีเอ่อ เอฟ ซี คนหนึ่งเนี่ยผมได้ให้ชิโนบุมานะฮะกลางไลฟ์สดเลยคือที่ผมงงมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยเอ็งจะเปรไปไหนนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่า แล้วก็หลังจากที่เขาให้ชิโนบุผมมานะฮะผมก็ได้ทำการเล่นเกมนะครับผมเพราะว่าเขาแจกตัวให้เรานะฮะเราก็ต้องแจกตัวให้ เอฟ ซี บ้างนะครับผมเกมนี้ก็แจกเป็นเกรนะฮะเออเกรหกดาวนะครับผมก็เกมก็ง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่เข้ามาแล้วก็ทำ damage ได้สูงที่สุดนะฮะเออย้ำว่าสูงที่สุดนะครับผมโอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะฮะ มากองกันแบบอย่างกับซอมบี้เนี่ยผมพอเปิดเข้ามานะฮะนี่ก็เป็นผู้โชคดีเนี่ยผมที่เข้ามาทันทั้งสามคนนะฮะก็แบบว่ามุมกันเนี่ยสู้กันตรงนี้ไม่พอนี่ผมต้องไปสู้กันข้างในเกมอีกนะฮะอ่านี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะคร่าวๆนี่ผมก็ทำ damage ไป สิบสี่ เอ็ม นะฮะเรียกว่าขาดลอยเลยนะครับผมโอ้โห เอ็งเก่งเกินไปมุ้ยอ่ะนี่ผมก็ได้เป็นเกรไปนะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมของผมเนี่ยก็ใครที่เคยดูไลฟ์เนี่ยนะครับผมเกมนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะเออแล้วหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็ไม่พอนะฮะเขาก็ได้ท้า เอฟ ซี ของผมนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ากดไลค์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะฮะเขาจะแจกคาคุสึเนี่ยผมแล้วเขาก็คนจริงด้วยนะแจกมาจริงด้วยนะครับผม แล้วผมก็ได้เอาคาคุสึเนี่ยนะครับผมอ่ะไปแลกกับซาโบนะฮะแล้วก็บวกอีกตัวมาเยอะเลยนี่ฮะผมก็เอาเลยสิครับโอ้โหบวกมาขนาดนี้เลยฮะ my god overplay จะจัดนะมีเกสี่ดาวด้วยโอ้โห ก็ต้องเอาแล้วแหละเออแล้วก็พ่อหนุ่มรูปหล่อสายเปย์คนเดิมเนี่ยก็ได้เปย์กล่องเออกล่องอะไรไม่รู้นะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันใช่กล่องเกรหรือเปล่าเนี่ยฮะเออแล้วก็มีโพไซดอนมาด้วยนะครับผมอ่าก็คือเนี่ยพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแน่นอนฮะมันต้องมีเกมเล่นอีกแล้วแน่นอนโอ้โห my god นะครับผมแล้วผมก็ได้ทำเกมเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมจะแจกเป็นโพไซดอนนะฮะอ่าก็คือใครที่เข้าทันและทำ damage ได้สูงที่สุดนะฮะตามกฎของเราเลยก็รับโพไซดอนไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือรออยู่นะ standby เนี่ยผมพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหเข้ามากันแบบว่าดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแถมเป็นหน้าใหม่ด้วยนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะเข้าทันไม่พอนะต้องทำ damage ได้สูงที่สุดด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็สำหรับเออคนนี้เนี่ยผมทำ damage ได้ไป สิบสามจุดหก เอ็ม นะฮะขาดลอยอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเอ็งจะขาดลอยไปไหนเนี่ยนะครับผมก็ได้รางวัลเป็นโพไซดอนไปนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้มีคนให้เออเรนโกคุ rank คือตอนที่ผมอยู่ตรงนั้นคือแบบ what the shit <laughs> อะไรวะเนี่ยนะฮะคือแบบอยู่ๆก็เดินดุ่มๆดิ่งๆมาให้ พี่ก็แบบมึนไปแป๊บหนึ่งเลยนะว่าแบบเฮ้ยเอ็งปีพี่ได้ไงอยู่วะเฮ้ยแล้วก็กิจกรรมก็ยังไม่หมดนะครับผมอันนี้ผมก็ให้สำหรับคนที่ทายชื่อคนชนะถูกนะครับผมอ่าคนนี้ก็ได้ไปนะครับผมสำหรับกล่องเกรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยฮะ <laughs> ก็ให้เขาไปนะครับผมอ่าแล้วก็คนเดิมมาอีกแล้วนะฮะให้เป็นกล่องชิโนบุนะครับผมตอนแรกเขาจะให้หนึ่งหางใช่ไหมเออแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นกล่องชิโนบุนะฮะตอนแรกเขาให้หนึ่งหางมาที่ผมตกใจเลยนะว่าแบบเฮ้ยกะจะให้พี่ได้สามหางเลยใช่ไหมนี่แต่ว่าพ่อหนุ่มสายเปย์คนเก่าเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับผมเห็นเขาเออ donate มาเยอะขนาดนี้ผมเขาก็ไม่น้อยหน้านะฮะโถมมาโอ้โหเรียกว่ามีโกจิต้ามีบิ๊กมัมลูฟี่ซอมบี้นะฮะมีกล่องเกรแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีเกรธรรมดานะฮะโอ้โหต่อมานะครับผมผมก็ได้เอาเออชิโนบุสองตัวนะครับผมบวกกล่องชิโนบุนะครับเพราะว่าชิโนบุตัวนี้คือขาขึ้นไงเออเนี่ยผมมาแลกกับลิเบตันนะฮะถ้าเป็นตาม rate นะครับผมผมเนี่ยจะประมาณเออสองพันห้าร้อยนะฮะส่วนลิเบเนี่ยประมาณ สองพัน เป๊ะนะครับผมอ่ะจริงๆเนี่ยผมก็ยอมขาดทุนสักนิดนึงแหละนะครับเพราะว่าชิโนบุผมไม่ได้ชิโนบุตันด้วยไงเออผมก็เลยต้องอ่ะยอมขาดทุนสักห้าสิบก็ได้นะฮะ ชิโนบุเนี่ยคนเปย์หนักมากเลยนะเออเปย์แบบว่าเก้าร้อยเลยนะครับผมบางทีเนี่ยผมเห็นสามเกรก็มีนะฮะเออสามเกรและชิโนบุอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าชิโนบุมาแรงจะจัดนะฮะขนาดคุซอนเนี่ยต้องบวกเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดต่อมานะครับผมผมก็ได้แลกกับคนใน Discord นะฮะเขาเนี่ยนะครับผมมีคาคุสึตันนะฮะอยากแลกกับซาโบตันแล้วก็บวกแครอทนะฮะผมโอ้โหก็คือตอนนั้นแบบว่าเออว่ะ rate ผมมันแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เองเนี่ยเพราะว่าแครอทเนี่ยตกมาเหลือหนึ่งร้อยหกสิบไงเออแต่ว่าคาคุสึเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เลยนะ เออผมว่านะเขาน่าจะแบบว่าอยากใส่ท่อเท่ๆข้างหลังเนี่ยผมก็เลยเอาคาคุสึมาแลกนะอ่าโอเคผมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวทั้งหมดนะตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะฮะอ่าก็ที่จะมีเลยก็มีเรนโกคุแล้วก็จะมีสิบแบทแมนด้วยนะครับผมโอ้โหถือว่าโคตรเยอะเลยนะฮะแล้วก็เออมีคาคุสึนะครับผมคาคุสึตันนะฮะแล้วก็เอ่อห้าคิดนะครับผมแล้วก็มีสองบิ๊กมัมด้วยนะฮะอ่าประมาณนี้นี่ครับผมแล้วก็แล้วก็จะมีมาดาระทั้งหมดสิบสองตัวนะครับผมตันหกตัวนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะผมตั้งแต่ฟาร์มจากไลฟ์สดมาอันนะฮะ ทั้งคนให้แล้วก็เออแลกเอาด้วยนะครับผมแล้วก็มีลูฟี่ซอมบี้นะฮะอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะโอ้โหภาพช้านิดนึงนะครับผมมี Star Pass นะฮะโอ้โหมีไข่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่าแล้วก็มีไอเซนปกติเนี่ยผมมีออไม้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีอควานะครับผมประมาณสองตัวนะฮะตอนนี้นะมีเลเวลตันนะครับผมกับเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะอ่าแล้วก็จะมีอาบังนะครับผมอ่าครบทุกสีเลยนะเลเวลหนึ่งด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นจากตัวหลักนะครับผมพวกบังอะไรพวกนี้นะ นะครับผมอ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะโอ้โหภาพช้าขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทุกคนจะเห็นนะฮะว่าผมเนี่ยนะครับผมมีกล่องโกจิต้าด้วยนะฮะตอนแรกคือผมไม่รู้เลยนะว่าไอ้กล่องเนี้ยคือกล่องโกจิต้าเว้ยทุกคนเออเนี่ยนะฮะกล่องนี้ผมกล่องของขวัญคริสต์มาสสามนะฮะเออพอผมกดดู อีโว เท่านั้นแหละนะครับผมเฮ้ย กล่องโกจิต้านี่หว่าเฮ้ยเอ็งจะเปไปไหนอะเฮ้ยนะฮะนี่แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะอ่าเลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมีตัวเยอะมากเลยนะฮะ โอ้โหเฮ้ยแป๊บนึงนะ เหมือนจะมีตัวที่ อีโว ได้นะครับผมก็อ่ะโอเคขอเวลาแป๊บนึงเนี่ย <laughs> เพื่อไม่ให้มันรกกระเป๋านะครับผมโอ้ก็มีอีกแล้วนะฮะเอาทำไมไม่ยอม อีโว ตั้งแต่แรกนะครับผมอ่าแล้วก็เนี่ยผมจะมีโกจิต้านี่นะครับผมอ่าโกจิต้านะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับผมจะมีไอเซนบอลเหลืองนะครับผมโอ้โหเรียกว่าตัวแคปซูลก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะอ่า แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมมีนินจาเหลืองสองอันนะครับผมโอ้โหตัวทำแคปซูลก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะโคนันน้ำแข็งนะครับผมอ่าแล้วก็มีลิเบด้วยนะครับผมนี่ลิเบอยู่นี่นะฮะโอ้โหคิดว่าจะไม่เจอซะแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีซาโบนะครับผมแล้วก็มีแรมนะฮะโอ้โหมีเอ่อ โกโจซัมเมอร์นะครับผมมีเยอะมากเลยนะ <laughs> ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะผมสำหรับตัวประมาณนี้นะฮะโอ้โหมีตัวแคปซูลให้ฟรีอีกแล้วนะผมมาก็ทำแคปซูลเลยละกันนะฮะมีเยอะเกิน นี่ครับผมอ่านี่ผมแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะก็จะมีกล่องเกรด้วยนะครับผมอ่ากล่องเกรเนี่ยก็จะมีสามกล่องนะฮะอ่าโอเคนะผมที่ผมให้เขาไปเมื่อกี้นะฮะก็คือกล่องเกรเนี่ยผมที่แจกไปนะฮะ แล้วก็ยังมีโอ้โหเอสคารอซานต้าอีกเยอะเลยนะครับผมมีแคปซูลอีกเยอะเลยเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเกสี่ดาวสองตัวนี่ครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะผมสำหรับตัวณตอนนี้เนี่ยผม How to Trade ซีซั่นที่สอง part ที่สองเนี่ยผมโหถือว่ามีเยอะมากเลยนะ part หน้าต้องมีแบบปู่เยามาโมโตะหรือฮาชิรามะมาใส่แล้วว่าอืมถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมร้าน DevilNoob Shop นะฮะนี่บริการรับฟาร์มแหมโปรโมทก่อนจบคลิปนะครับผมบุย